สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รัฐสภาเดือด วิรัชสั่งเจ้าหน้าที่จัดการม็อบทันที หมอชลน่านไล่ยุบสภา ถ้าใช้ความรุนแรงหลังจากที่สมาชิกรัฐสภาสลับลุกขึ้นอภิปรายอย่างกว้างขวางแล้ว นายวิรัช รัตนเศรษฐ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมก่อนรับหลักการ สรุปรายงานว่า คณะกมธ.ชุดนี้เกิดจากการตั้งของสมาชิก เพราะอยากให้พิจารณาก่อนรับหลักการ หลายคนบอกว่าเป็นการยื้อเวลา ทำให้เสียเวลา ซึ่งไม่ได้เสียเวลา เพราะถ้าโหวตเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ กันยายนแล้วไม่ผ่าน ญัตติต้องตกไป แล้วจะเข้าข้างใคร ดังนั้นการเสียเวลาไปหนึ่งเดือนก็ไม่ถือว่าเสียเวลา และการทำงานก็ผ่านมาด้วยดี และเป็นการรอร่างของไอลอว์เพื่อพิจารณาไปพร้อมกัน ซึ่งร่างของไอลอว์ต้องรอฟังการชี้แจงของผู้เสนอก่อน ว่าจะเป็นอย่างไร จึงยังตอบไม่ได้ว่าจะผ่านหรือไม่ นายพรเพชร วิชิตชลชัย รองประธานรัฐสภา ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมได้แจ้งว่า เมื่อไม่มีสมาชิกอภิปราย และกมธ.ได้ชี้แจงแล้ว เป็นอันว่าที่ประชุมรับทราบรายงานดังกล่าวแล้ว นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้ลุกขึ้นหารือว่าบรรยากาศบริเวณนอกรัฐสภาขณะนี้มีการฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมหลายครั้งแล้ว และเจ้าหน้าที่ได้เตรียมกระสุนยาง เตรียมที่จะใช้ความรุนแรง ซึ่งขอให้ประธานประสานงานกับเจ้าหน้าที่ เพื่อไม่ให้มีการใช้ความรุนแรงกับประชาชนที่มาชุมนุม และให้ประชาชนเข้ามาชุมนุมตามสิทธิ์ได้ อย่างน้อยช่วยประสานไปยังเจ้าหน้าที่ไม่อยากให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บ นายพรเพชรกล่าวว่าตนเห็นด้วยและได้แจ้งให้เลขาธิการสภาประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าให้เกิดความรุนแรงขึ้นและทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ชุมนุมนายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าแนวทางการชุมนุมแม้จะใช้ตามสิทธิ์แต่ก็ควรใช้ตามกฎหมายและที่สำคัญวันนี้เราทำหน้าที่กันในสภาก็อยากจะทำงานให้เต็มที่ตัดสินใจโดยอิสระไม่มีการกดดันจากประชาชนทุกกลุ่มตนคิดว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวแต่มีหลายกลุ่มที่มาเรียกร้องต่อรัฐสภาจึงไม่อยากให้มากดดันการทำงานของเราและอยากให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านดูแลความปลอดภัยของสมาชิกรัฐสภาเพื่อทำงานเต็มที่เพราะการลงมติครั้งนี้เป็นสิ่งสำคัญและทำหน้าที่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ด้านนายวิรัชกล่าวว่าผู้ชุมนุมทุกฝ่ายต้องอยู่นอกเขต ห้าสิบ เมตร รอบรัฐสภาตามกฎหมาย หากใครใช้กำลังพยายามเพื่อบุกเข้ามากดดัน บรรดาเจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเฉียบขาด นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ฟังดูที่นายวิรัชกล่าว เหมือนจะสนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงได้ แต่ก็มองว่าควรจะมีการผ่อนปรนบ้าง และตั้งข้อสังเกตว่าการต้อนรับผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายแตกต่างกัน ผู้ชุมนุมที่สนับสนุนรัฐบาลสามารถเข้ามาเขตภายในได้ ขณะที่นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทย ตั้งคำถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ใช้วิธีการเจรจา แต่กลับใช้วิธีการฉีดน้ำและกระสุนยาง จึงขอให้ใช้มาตรการเป็นไปตามบทบัญญัติกฎหมาย เพราะผู้ชุมนุมอยากจะมาติดตามการประชุมรัฐสภา และขอให้ปฏิบัติอย่างเท่าเทียมทั้งสองฝ่าย หากรุนแรงกับประชาชนเช่นนี้ ก็ไม่ควรมีรัฐสภาอยู่ หรือจะยุบสภาไปเลย นางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เสนอให้เปิดโอกาสให้มีตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุมทุกฝ่ายเข้ามารับฟังการประชุมรัฐสภาเพื่อลดแรงกดดัน เพราะบรรยากาศภายนอกกำลังถูกขู่ใช้กระสุนยาง นายพรเพชรจึงชี้แจงอีกครั้งว่าเลขาธิการสภาได้โทรหาตนว่ามีอำนาจหน้าที่อยู่แค่ภายในรัฐสภาไม่สามารถไปจัดการข้างนอกได้ นายสมชาย แสวงการ สมาชิกวุฒิสภาหรือสวขอให้ประธานที่ประชุมควบคุมการประชุมเพื่อดำเนินการตามระเบียบวาระต่อไปและจากการติดตามรายงานสดการชุมนุมด้านนอกก็เป็นการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตามพรบการชุมนุมและไม่ควรให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามารับฟังในรัฐสภาเพราะจะเป็นการกดดันการทำหน้าที่ จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีที่ประชุมได้พิจารณายติแก้ไขรัฐธรรมนูญร่างไอลอว์โดยนายจรอึ้งภากรชี้แจงหลักการและเหตุผล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ